เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะ ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คันนี้สีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ราคาค่าตัวเบาๆเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครอยากได้รถไปใช้งานแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ รับชมให้จบคลิปนะคะ รับรองว่าได้คันนี้ไปคุ้มค่าแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐมีรถเข้าใหม่สวยๆหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะราคาค่าตัวเบาๆ ผ่อนกันสบายๆด้วยนะคะ เป็นตัว ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะ สีขาวนะคะ ลูกค้านานๆจะเข้ามาทีด้วย ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ผ่อนเบาๆ ผ่อนสบายๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยเบอร์โทรนัด ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้เลยนะ ช่วยทุกคันดันทุกเคส รับรองว่าคันนี้ใครได้ไปคุ้มค่านะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ ลูกค้าได้เป็นโฉมไม่ได้เชนเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะป้ายทะเบียนนี้เลย เจ็ดกไก่ยอยักษ์ สามเก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ฝากระโปรงหน้านะสันเหลี่ยมโคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ คันนี้นะคะประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดนะ สามารถออกคนเดียวได้เลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของรถคันนี้นะคะ ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟ daytime ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สภาพเดิมๆเลย การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะ โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะสำหรับตัวล้อนะคะ คันนี้เป็นล้อแม็กอัลลอยปัดเงาสองสีน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ได้เป็นยางมิชลินนะคะ ขอบ สิบหก นิ้ว เป็นยางปีใหม่ด้วยนะ ยางปี สอง พันยี่สิบสาม เลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆนะ ช่วงล่างสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สันเหลี่ยมโคมตรงโป่งซุ้มล้อมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ คันนี้ก็ปรับสภาพเรียบร้อยแล้ว พร้อมขายพร้อมใช้งานเลยนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ รถนะคะ ติดฟิล์มมาให้รอบคันเรียบร้อยแล้ว กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ มือจับประตูทั้งสี่ด้านเป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถเลยผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเลยนะสำหรับตัวกุญแจนะคะ เป็นกุญแจรีโมทนะคะ ระบบ Smart Entry เรียบร้อยแล้วนะ สามารถล็อกรถหรือว่าปลดล็อกรถนะคะ ได้จากมือจับประตูเลยนะ เขาจะมีตัวรับสัญญาณอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในของรถกัน ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะเป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้า แอร์กลมๆหมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะสำหรับตัวอัลติสเนี่ยมีแอร์แบ็กให้ทั้งหมด เจ็ด ใบนะคะ ลูกค้า พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้นะ สภาพพวงมาลัยนะคะ เดิมๆเลยไม่มีรอยถลอกหรือว่ารอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ เป็นรถเช่าหมดสัญญา ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เช็คข้อมูลศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศเลยนะคะ สภาพสวยๆเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถดูเลขไมล์กันลูกค้าขาคันนี้นัดบอกก่อนเลยนะว่าราคาค่าตัวถูกนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นที่ราคาค่าตัวถูกไม่ใช่ว่ารถชนหนัก แต่เป็นเพราะว่าคันนี้เลขไมล์มันสูง อ่าเลขไมล์มันอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสามพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะคะ ลูกค้า ไมล์สองแสนสาม ไมล์แท้แน่นอนนะ เพราะว่าไมล์เยอะขนาดนี้เราไม่กอแน่นอนนะคะ ลูกค้าเป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะ พวกแท็กนัดใหม่เช็คระยะศูนย์โตโยต้ายังมีอยู่นะคะ รอบถัดไปก็ สองแสนสามหมื่นห้าพัน โลนะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ ลูกค้า ซึ่งข้อดีของรถหน่วยงานเนี่ยการเช็คระยะการ maintenance หรือว่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะคะ เขาจะเปลี่ยนศูนย์ตลอดนะ ที่ราคาค่าตัวถูกก็ต้องแลกมากับไมล์สูง ถ้าคันไหนที่ไมล์น้อย ค่าตัวรถก็จะสูงขึ้นนะคะ ก็มีข้อดีข้อเสียที่แตกต่างกันไปเนาะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ซีเรียสเลขไมล์นะคะ ลูกค้าก็แนะนำคันนี้เลยนะ เพราะว่าค่าตัวถูกจริงนะ สาม แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะลูกค้านี่ ปี สองพันสิบแปด ผ่อนเริ่มต้น หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ เป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ เสียบได้นะคะ ตัว แอร์ ได้เป็น แอร์ อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับ ระบบกันลื่นไถลมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ เกียร์ ซี วี ที เจ็ด สปีดนะคะ ภายในเนี่ยสวยๆนะ ไม่ได้ช้ำมากเลยนะคะสำหรับภายในสวยๆเลยนะ ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ สวยๆ เบาะนะได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ ไม่มีรอยช้ำรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆกันเลยนะคะสำหรับหัวน็อตซอกประตูนะสภาพเดิม สีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สำหรับตัว Toyota Altis เนี่ยต้องบอกเลยนะว่าเครื่องยนต์ของเขานะคะ ทั้งอึดทั้งถึกทั้งทนนะ อะไหล่หาง่ายนะคะ ศูนย์บริการรองรับอยู่ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับรถ Toyota นะคะ แล้วก็ค่า maintenance เนี่ยไม่แรงด้วยนะลูกค้าสำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างนั่งกันสบายๆนะคะ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังหนึ่งฝั่ง ไว้เก็บสัมภาระได้ เบาะด้านหลังนะคะ ไม่มีช้ำไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะ สภาพเดิมๆนะคะ ใครที่อยากได้รถไปใช้งานนะคะ ลูกค้าแนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบแปด นะ ฟรีดาวน์ได้ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยสามารถเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้เลยนะคะ ออกรถคนเดียวได้เลยนะ ลูกค้าแนะนำเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาหาณัฐได้นะคะสำหรับไฟท้ายของรถนะคะ ดีไซน์มาให้สวยงามเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มีไฟทับทิม ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ เจ็ดกไก่ยอยักษ์ สามเก้าศูนย์หนึ่ง กรุงเทพมหานครนะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหลังกันต่อนะคะสำหรับห้องเก็บสัมภาระด้านหลังคันนี้นะคะบอดี้กว้างๆ บรรจุสัมภาระได้เยอะพอสมควรนะคะ ลูกค้า ไฟท้ายเดิมแท้จากโรงงานนะคะ โลโก้มีชัดเจนนะ พวกตะเข็บรอยเย็บเดิมๆนะคะ หัวน็อตหนึ่งอ่าหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังเนี่ยไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้า หรือว่าคานด้านหลังนะคะ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชน รอยเชื่อมรอยต่อไม่มีนะคะ เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน หัวน็อตด้านบนไม่มีรอยไขหรือว่ารอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ ส่วนบอดี้ด้านล่าง ล้ออะไหล่เครื่องมือแม่แรงครบเลยนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะคะ สีขาวไข่ไก่เม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนนะ ไม่มีร่องรอยสนิมกัดกินนะคะ ลูกค้ารอยเชื่อม รอยต่อ รอยบุบ รอยยุบ รอยชนเนี่ยไม่มีเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆทั้งคันนะ รับรองว่าคันนี้ได้ไปนะคะ คุ้มค่าแน่นอนนะ ลูกค้าเริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ คันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดแล้วสนใจนะคะ เรามีบริการไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ ไม่สะดวกมารับรถก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้นะคะ อำนวยความสะดวกสบายให้ลูกค้าทุกช่องทางเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ชัดเจน เลขเครื่องเลขถังนะคะ ตรงนะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ รถปี สองพันสิบแปด นะคะ หัวน็อตซอกประตูสภาพเดิมๆ สีเดียวกับตัวรถนะคะ ภายในนะไม่ได้ช้ำเลยนะคะ สวยสะอาดสะอ้านเลยนะลูกค้า รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถของเราเนี่ยคัดคุณภาพ คัดเกรด เอ ทุกคันนะ กระจกหน้าเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่ชัดเจนนะคะ ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆไปใช้งานติดต่อมาหานัดได้เลยนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยนะ ในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าได้เป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาดสี่สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ รองรับน้ำมันเบนซิน เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้นะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะ สภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ ในส่วนของเม็ดอาร์ตเบ้าโช้คมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงาน มาร์กแต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัด หัวน็อตตรงแก้มด้านใน ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ เม็ดอาร์ตตรงแก้มด้านในเนี่ยมีให้เห็นชัดเจนเช่นกันนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะคะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้ว พวกสติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบนะคะ คานหน้าหม้อน้ำตรงๆ ไม่มีคด ไม่มีงอ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อนะคะ หรือว่าคานหน้ารถด้านในนะคะ คานเดิมๆ part อะไรมีให้เห็นชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อเหมือนกันนะ โครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะ คันนี้สภาพสวยๆเลยนะคะ เม็ดอาร์ตเบ้าโช้คอีกหนึ่งฝั่งมีให้เห็นเด่นชัดนะ หัวน็อตแก้มด้านในอีกหนึ่งฝั่งไม่มีรอยไขเช่นกันนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงฉงวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ สติกเกอร์มอกติดอยู่ครบนะคะฮูรูน็อตนะกลมๆนะคะ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจนหรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะ สภาพสวยเลยคันนี้ลูกค้ารับรองว่าได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ถ้าใครที่ไม่ซีเรียสเลขไมล์นะ อยากได้รถที่ราคาไม่แรงผ่อนสบายๆ ก็แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ ลูกค้า ALTIS หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด รถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ราคาเพียง สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกเลยว่า ALTIS นะเป็นรุ่นที่ขายดีที่สุดสำหรับเพชรยนต์นะคะ แล้วก็รถสีขาวเนี่ยนานๆจะเข้ามาทีด้วยนะ คันนี้ได้ราคาถูกด้วยนะคะ แต่ก็อย่างที่บอกมันแลกมากับ เลขไมล์ที่มันสูงนะลูกค้า แต่ว่าเป็นรถประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งตัว ALTIS เนี่ยนิยมนำไปทำเป็นรถแท็กซี่เนาะ เครื่องยนต์เนี่ยอึดถึกทนอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าแนะนำเลยคันนี้ได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ ใครสนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทรนัดศูนย์เก้าแปด สองหกศูนย์ เก้าห้าแปดเจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมาแอดไลน์มาได้เลยช่วยทุกคันดันทุกเคสนะคะสำหรับวันนี้นะก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ